เป็นอย่างเจ้ามาฟังกันแน่ คอยมีแค่เจ้ามาสนกันแน่ มักทุกอย่างก็บ่ได้แค่อยากสิไปก็ฟังกันแน่คักเจ้าคักก็ฟังกันแน่ฟังกันแน่ช่วยฟังกันแน่ ฟังกันแน่ ช่วยฟังกันแน่ ช่วยฟังกันแน่ ช่วยฟังกันแน่คอยอยากโสเจ้าเป็นคนมองใดอยากสิฮู้ว่าเจ้าลูกไผคอยสิได้ไปฝากตัวไว้บอกตัวสั้นนั้นเป็นไปได้ถ้าเจ้ามาบอกคอยแน่สิได้ไปฮับเด้อแล้วครับเขาที่ขอแต่เจ้าบ่รับเป็นทั้งสี่เฮาคงต้องพัก Holy shit เธอลองฟังกันหน่อยเด้หน่อยเด้ ก็ไม่อยากพูดบ่อยเด้หน่อยเด้ เธอชอบรุ่นไม่ชอบนี่เธอรุ่นน้องเธอรุ่นพี่เดเซ่ขับกับมาเด้ทุกไปหมดตัวคิดว่ากูสัวของพัฒนาสุดท้ายก็ไม่สัวแต่มาทุกอย่างทำแล้วมาดูห่างเธอบอกว่าเธอทำไมมันดูต่าง คอยไม่อยากจะเสียเจ้าให้ไปอยู่นำเขาคอยไม่อยากจะทิมเจ้าคอยที่อยากสิเว้าเป็นอย่างเจ้ามาฟังกันแน่ คอยมีแค่เจ้ามาสนกันแน่ มักทุกอย่างก็บ่ได้แค่อยากสิไปก็ฟังกันแน่หักเจ้าคักก็ฟังกันแน่ฟังกันแน่ช่วยฟังกันแน่ ช่วยฟังกันแน่ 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 ช่วยฟังกันแน่คอยจะโสเจ้าเป็นคนมองใดอยากสิฮู้ว่าเจ้าลูกไผคอยจะได้ไปฝากตัวไว้บอกตัวสั้นนั้นเป็นไปได้ถ้าจะมักบอกคอยแน่สิได้ไปฮับเดี๋ยวแล้วครับคอยคิดฮอดแต่เจ้าบ่รับเป็นทั้งที่เฮาคงต้องพักเป็นอย่างเจ้ามาฟังกันแน่ คอยมีแค่เจ้ามาสนกันแน่ มักทุกอย่างก็บ่ได้แค่อยากสิไปก็ฟังกันแน่หักเจ้าคักก็ฟังกันแน่ฟังกันแน่ช่วยฟังกันแน่ ช่วยฟังกันแน่ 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 ช่วยฟังกันแน่เป็นอย่างเจ้ามาฟังกันแน่ คอยมีแค่เจ้ามาสนกันแน่ มักทุกอย่างก็บ่ได้แค่อยากสิไปก็ฟังกันแน่หักเจ้าคักก็ฟังกันแน่ฟังกันแน่ช่วยฟังกันแน่ ช่วยฟังกันแน่ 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 เจ้ามาฟังกันแน่ คอยมีแค่เจ้ามาสนกันแน่ มักทุกอย่างก็บ่ได้แค่